แก้แล้วรอดถอดแล้วรวย เอาเรามาถึงการแก้แล้วรอดก่อน วันนี้ค่ะ พฤติกรรมต่างๆของเราอะค่ะ แก้ไขตัวเองเอาตัวรอดก่อน เพราะครูกำลังให้คุณแก้ในสิ่งที่คุณมันลังความสำเร็จ ถ้าวันนี้เรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว นั่นแสดงว่าคุณชอบในสิ่งที่คุณเป็น อะไรที่มันลังชีวิตเราไม่ให้เรารอดสักที ไม่ให้เราแบบว่าสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาสักทีทำไมเรายังอยู่แบบนี้วะ เพราะว่าคุณไม่ยอมแก้มัน คุณรู้ไหมว่าครูเคยสอนให้กราบสามี พ่อแม่เรากราบอยู่แล้ว แต่ทำไมครูพูดถึงเรื่องกราบสามี เพราะเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อแม่ เมื่อไหร่ทุกครั้งที่เราเห็นพ่อแม่หรือเราอยู่กับพ่อแม่เราต้องกราบพ่อแม่นำอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อแม่ เราต้องกราบพ่อแม่ผ่านหมอนค่ะ เข้าใจไหมผ่านหมอนของเราค่ะ นึกถึงหน้าท่านแล้วกราบลงไป แต่ด้วยความที่สามีอยู่บ้านเดียวกันสำหรับคนที่มีนะวงเล็บ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าผัวกินเหล้าผัวเตะผัวต่อยผัวไม่ดูแลลูกผัวนู่นผัวนี่ผัวนั่น ครูก็ได้สอนลึกลงไปอีก ถ้าคุณไม่แก้ค่ะ คุณจะไม่รอด คุณเชื่อครู เราไม่ได้กราบพฤติกรรม ฟังนะคะ ครูเคยสอนแล้วนะ แล้วครูก็ตอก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 ลึกลงไปด้วย เรากราบสามีเพราะอะไรคุณฟังนะคะ บางคนบอกว่าหนูกราบไม่ลงหรอกค่ะครู จริง มี inbox มา ไม่เคยดูลูกเลยด่าทุกวันตื่นขึ้นมาก็บ่นด่าทำกับข้าวไม่ทันใจก็ด่าอันนี้คือเรื่องจริงนะคะครูสอนไปจนวันนี้ครอบครัวเขาดี ครูไม่ได้บอกว่าต้องไปอวยผัวไม่ใช่ค่ะ จะบอกแบบนี้ ใครก็ตามนะคะ สามีคนเราอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกัน เขาคือคู่บุญคู่กรรมกับเรา สามีคือคู่บุญคู่กรรมกับเรา เรากราบเพราะเรารู้ว่าเรากราบเพราะอะไร เรากราบครั้งแรก สมมุตินะคะมีเวรมีกรรมต่อกันจังเลยทำยังไงก็หย่าร้างกันไม่ได้เลิกกันไม่ได้คือแบบเตะกูทุกวันแต่กูก็ไม่ยอมไปจากเขาแบบนี้ค่ะด่ากูทุกวันแต่กูก็แม่งรักจังเลย ฟังครูนะคะ ทุกคน มนุษย์เราไม่มีวันเหมือนกัน แต่สิ่งที่ครูกำลังให้คุณทำเรามีเวรมีกรรมมีบุญติดกันมาค่ะ ถ้าคุณไม่เคยทำกรรมทำบุญกับเขาคุณไม่มีวันได้มาอยู่ร่วมกันกับเขาค่ะ คนเราจะมาอยู่ใต้หลังคาบ้านอันเดียวกันโอ้โหนอนเตียงเดียวกันใช้ชีวิตร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกอย่างเกิดจากกรรมและบุญ วันนี้ครูแค่จะบอกคุณว่า คุณต้องแก้กรรมตัวเอง คุณถึงจะรอดการกราบอะค่ะอย่างที่บอก ถ้าใครยังอายก็กราบหมอนตอนก่อนจะนอนนะคะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ไหว้สามีไหว้บริษัทไหว้สินค้าไหว้สรรพสิ่ง นะคะไหว้สวยๆไหว้ดีๆไหว้ปราณีตไหว้แล้วส่งจิตถึงเขาเลย แต่พอเราต้องพอวันหนึ่งเราต้องฮึดใจกล้าอะกราบตอนกลางคืนแอบกราบ จนในที่สุดเราสามารถกราบเท้าได้กราบได้ทุกส่วนของสามี เพราะอะไรคะ เราฝึกที่เราฝึกที่จิตเราอะค่ะ คุณจะรอดจริงค่ะถ้าจิตคุณนะคะเป็นกุศลแต่ถ้าจิตเป็นอกุศลมันไปต่อยาก การกราบสามีมี3อย่างกราบครั้งแรกกราบขอบคุณนะที่มาเป็นสามีฉันขอบคุณนะที่มาเป็นพ่อของลูกฉันถ้าสมมติวันนี้คุณรักลูกสุดๆแต่คุณไม่รักผัวเลยยกตัวอย่าง คุณยิ่งขอบคุณเขาไปกันยกใหญ่เลย เพราะเขาให้สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณคือลูก ไม่มีเขาก็ไม่มีลูกที่คุณโคตรรักเข้าใจหรือยัง ไม่มีเขาคุณจะไม่รู้เลยว่าชีวิตการแต่งงานการอยู่ด้วยกันมันเป็นแบบนี้โอ้ขอบคุณนะที่มาเป็นสามีให้กับฉันขอบคุณนะที่ให้ฉันเรียนรู้ว่าการอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ว่าสุขแบบเวอร์มันไม่ได้ทุกข์จนเกินไปหรืออะไรสองกราบขอโทษ คุณต้องขอโทษเขานะที่คุณพร่ำบ่นเมื่อกี้ที่คุณพูดไปเมื่อกี้โอ้ทำไมผัวฉันขี้บ่นทำไมผัวฉันขี้เมาคุณต้องขอโทษเขานะทั้งที่เขาไม่รู้ก็ตามว่าคุณพูดแบบนี้ กราบที่สาม อโหสิกรรมซึ่งกันและกันวันนี้ไม่ต้องไปถามเขานะเธออโหสิกรรมให้ฉันยังไม่ต้องค่ะ วันนี้ถ้าใจเราอโหสิกรรมซึ่งกันและกันคุณจะไม่ติดบาปกันเลยคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณอยากเกิดพบหน้าได้เจอกันอีกอะไรแบบนี้ค่ะพลังแห่งบุญจะทำให้คุณเจอกันอีกอยู่ดีถึงไม่อธิษฐานหรือโอ้โหทำกูสักขนาดนี้อย่าหวังว่ากูจะไปเจอกูพบต่อไปคุณก็จะไม่ได้เจอเพราะคุณอโหสิกรรมให้กับเขาไม่ติดบาปในสิ่งที่เขาทำไม่โกรธที่เขาด่าไม่โกรธที่เขาบ่นไม่โกรธที่เขาเป็นแบบนั้นแต่ถ้าวันนี้ค่ะ โอ๊ยอายไม่กล้า คุณ เกิดอยู่ไปอยู่มาไม่มีเขาให้กราบเราจะ ย้อนกลับไปไม่ได้เลยไปขอโทษก็ไม่ได้ไปขอบคุณก็ไม่ได้ไปอโหสิกรรมก็ไม่ได้คือเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่สอนก็ได้นะคะแต่ครูอยากให้คุณเริ่มแก้จากสิ่งเล็กๆในชีวิต